You guys, we won the case! Woo! Guess what? I got my passport back! Woo! I can leave the freaking country! Fuck Thailand! You guys, I freaking won the case, all right? They wanted to hold me here because I talked disrespectful to a cop and he claims that I beat him up and I said that I was going to kill him. Went to jail, came out of fucking jail, and now I'm with the one and only lawyer who got me my freaking passport back, and bitch, I'm leaving the fucking country. I'm going to my country. So, October fifth, baby, I'm on the way to motherfucking Israel! What do you have to say about Jewish people?
Uh, they are the best. You are the best.
Woo!
เป็นประเด็นที่สร้างความหัวร้อนให้กับคนไทยนะคะ โดยสาวอิสราเอลเธอออกมาอัดคลิป แสดงอาการแล้วก็คำพูดเยาะเย้ยกฎหมายและตำรวจไทยค่ะ แล้วนอกจากนี้ในพื้นที่ของเกาะพะงันค่ะ ชาวบ้านก็เริ่มจะออกมาสะท้อนความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นโดยนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล ที่ไม่ใช่แค่มาเที่ยวธรรมดานะคะ แต่ว่าดันยึดพื้นที่ทำกิน บางรายซื้อภูเขาเป็นลูกๆค่ะ จากที่ Forbes นิตยสารชื่อดังนะคะ ได้ยกให้ประเทศไทยเนี่ยติดอันดับหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดสำหรับการเกษียณในปี สองพันยี่สิบห้า จริงๆก็ถือเป็นเรื่องดีที่ตอกย้ำต่อสายตาชาวโลกนะคะ ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความพร้อมในทุกด้านที่จะรองรับนักเดินทางทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเดินทางเพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนทำธุรกิจทำงาน รวมไปถึงการใช้ชีวิตหลังเกษียณค่ะ และก็ยังยืนยันกับทุกคนด้วยว่าประเทศไทยนั้นเป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นสำหรับมิตรประเทศทั่วโลกนะคะ แต่ว่ากับข้อมูลอีกด้านหนึ่งค่ะ ในโลกโซเชียลขณะนี้นะคะ ก็มีการแชร์ปัญหาที่เกิดจากนักท่องเที่ยวค่ะ เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทย และดูเหมือนจะกลายเป็นปัญหาที่ลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึงขั้นที่ว่าในบางพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ย ชาวบ้านเขาสะท้อนว่ากลัวว่าจะถูกกลืนนะคะ โดยเฉพาะที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ชาวอิสราเอลเนี่ยเข้ามาตั้งรกรากอยู่บนเกาะนับหลายร้อยครอบครัวหลายพันคนเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาทำผิดกฎหมายที่ประเทศไทยนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่แคร์กฎหมายใดๆทั้งสิ้นค่ะ โดยในเพจของสื่อเถื่อนค่ะซึ่งคาดว่าเพจนี้นะคะเป็นสื่อในพื้นที่ของเกาะพะงันเองค่ะ เขาก็โพสต์เล่าเรื่องราวของสาวอิสราเอล ที่เข้ามาทำปั่นป่วนวุ่นวายเอาไว้ในประเทศไทยค่ะ จนกระทั่งถูกตำรวจจับ แล้วตำรวจก็เลยยึดพาสปอร์ตเธอไปนะคะ ในคลิปนะคะ เธอเนี่ยก็พูดเยาะเย้ยค่ะ บอกว่าเนี่ยตอนนี้ฉันได้พาสปอร์ตคืนแล้วนะ เพราะว่าชายคนไทยเนี่ยช่วยเอาไว้ก็เข้าใจว่าเป็นทนายอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีนะคะว่าเธอจะสำนึกผิดแต่อย่างใดค่ะ แถมยังพูดจาเยาะเย้ยตำรวจไทยนะคะ ด่าประเทศไทยด้วยถ้อยคำหยาบคาย ไปดูคลิปกันค่ะ
You guys, we won the case! Woo! Guess what? I got my passport back. Woo! I can leave the freaking country. Fuck Thailand! You guys, I freaking won the case, all right? They wanted to hold me here because I talked disrespectful to a cop and he claims that I beat him up and I said that I was going to kill him. Went to jail, came out of fucking jail, and now I'm with the one and only lawyer who got me my freaking passport back, and bitch, I'm leaving the fucking country. I'm going to my country. So, October fifth, baby, I'm on the way to motherfucking Israel! What do you have to say about Jewish people?
Uh, they are the best. You are the best.
Woo!
และนอกจากนี้ค่ะ เพจดังกล่าวยังได้ลงคลิปให้เห็นพฤติกรรมระหว่างที่เธออยู่ในประเทศไทยนะคะ มีทั้งกิริยาป่วนๆ แล้วก็คำหยาบคาย รบกวนผู้คนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ โดยระบุว่าวีรกรรมของผู้หญิงอิสราเอล เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทย
Am Yisrael Chai.
อะไรอ่ะ
Shame on you. You laughing? You think it's funny? Fuck you. Suck my, suck on it.
รอแบบนี้ได้อะ
Am Yisrael Chai.
นี่แหละค่ะ ดูจากคลิปแล้วก็น่าจะเป็นตัวป่วนตัวจี๊ดคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ก่อปัญหาเนี่ยถึงขนาดที่ว่าถูกตำรวจยึดพาสปอร์ตไปละค่ะ เป็นวีรกรรมนะคะที่น่ารังเกียจค่ะ ไม่แคร์คนในพื้นที่นะคะ ไม่ให้เกียรติคนไทยนะคะ ทำให้คนไทยที่ได้ชมคลิปนี้เนี่ยก็รู้สึกหัวร้อนกันทั่วหน้านั่นแหละค่ะ ทั้งนี้ค่ะความรู้สึกของคนในพื้นที่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของนักท่องเที่ยวอิสราเอลที่เดินทางเข้ามาในเกาะพะงันมากมายนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ได้รับเสียงสะท้อนนะคะว่าชาวอิสราเอลพวกนี้เข้ามาในแบบที่เรียกได้ว่าแทบจะยึดครองนะคะ ใช้นอมินีซื้อที่ติดทะเลค่ะ ซื้อภูเขาเป็นลูกๆตัดต้นไม้ ติดสินบนเจ้าหน้าที่ก่อสร้างอย่างผิดกฎหมายนะคะ มีการค้าขายกับคนชนชาติเดียวกันเอง ทำลายป่าหลายสิบไร่ติดอุทยานแห่งชาติด้วย เพื่อสร้างลานปาร์ตี้ สร้างธุรกิจกันเอง ทำกันเองอุดหนุนกันเอง โดยหลายๆครั้งก็ไม่ได้มีเม็ดเงินหรือผลประโยชน์กลับมาให้คนไทยแม้แต่น้อยนะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็ฝากมาบอกนะคะว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบด้วยค่ะว่าบุคคลเหล่านี้ได้จ่ายภาษีถูกต้องหรือไม่